สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ มองความเป็นจริงชนาธิป สรงกระสินธ์ปิดโอกาสบินค้าแข้งยุโรปแล้ว ถือว่าเป็นข่าวเศร้านิดนึงนะครับและอาจจะทำให้ความฝันของแฟนบอลชาวไทยอยากเห็นนักเตะในยุโรปนะครับโดยเฉพาะเป็นเจชนาธิปคงเลือนลางเต็มทีหลังจากที่จอมทัพทีมชาติไทยนะครับเอ่ยคำว่าเพ้อฝันกับโอกาสบินไปค้าแข้งในลีกยุโรปนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์นะกองกลางคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับยอมรับแล้วโอกาสที่จะไปค้าแข้งในยุโรปเป็นเรื่องยากมากด้วยอายุของเขาและการเป็นนักเตะไทยโดยหวังรอคนรุ่นใหม่นะครับที่มีโอกาสที่ดีกว่าช่วยสานต่อความฝันนะครับ โดยนักเตะดีกรีทีมชาติไทยในวัย 27 ปีนะครับเคยตกเป็นข่าวจากทีมยุโรปหลายทีมเลยนะฮะแสดงความสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพมาโดยตลอดซึ่งก่อนหน้านี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทัพช้างศึกก็ออกมาย้ำอย่าละทิ้งความฝันที่จะไปค้าแข้งในยุโรปอย่างไรก็ตามจอมทัพชาวไทยยังคงมีความสุขกับการเล่นในศึกเจลีกต่อไปโดยยอมรับว่าโอกาสลุยลีกยุโรปเป็นเรื่องที่ยากเต็มที่เจลีกคือความฝันสูงสุดของผมนะครับชนาธิปให้สัมภาษณ์กับเพจเจลีกดิคอนส์ไทยแลนด์และญี่ปุ่นแต่ก็มีเพื่อนๆรวมถึงพีซิโกเกียรติศักดิ์เสนาเมืองบอกว่าทำไมไม่ไปต่อเราไปได้นะผมก็พูดไปตามตรงว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่มามองคนไทยหรอกนอกจากผมจะไปโตที่นั่นมันไปยากมากมันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับด้วยยุคของผมด้วย ผมรู้สึกว่าพอมาอยู่ที่นี่อยู่ญี่ปุ่นมันก็ไกลแล้วนะครับบางทีเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยถ้ามันไกลไปมันก็ต้องใช้คำว่าเพ้อฝันแค่ถึงตอนนี้ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นพอมาก็ไม่มีใครบอกว่าเราเล่นได้มีแต่คนบอกเราว่าเล่นไม่ได้สุดท้ายมันไม่มีใครรู้อนาคตก็ทำให้มันดีที่สุด ผมก็อยากไปนะครับแต่มันคงยากรอเด็กรุ่นใหม่ที่เขามีโอกาสมากกว่านี้ดีกว่าครับชนาธิปกล่าวทิ้งท้ายสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับย้ายจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรตั้งแต่เลกที่ 2 ของฤดูกาล 2017 ก่อนที่จะกลายเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมและช่วยนกข้าแมวเมืองเหนือคว้ารองแชมป์ลูวันคัพ 2019 นอกจากนี้ยังลงสนามครบ 100 นัดในศึกเจลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมที่เอาชนะเวลกตะเซนได 2-1 เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการออกมาพูดคล้ายๆว่ายอมแพ้นะครับบอกว่าเป็นการเพ้อฝันนะครับก็เป็นกำลังใจให้เจชนาธิปด้วยแล้วกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วชื่อของเจจะอยู่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนเพราะเป็นคนที่ทำให้มีชื่อเสียงสำหรับประเทศไทยนะครับส่วนลีกยุโรปก็ไปลุ้นเอาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรน้องกันแล้วกันนะครับที่เติบโตที่ฝรั่งเศสแต่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับช่วยลุ้นไปพร้อมกันแล้วก็ยังมีอีกคนอื่นๆนะครับที่เป็นลูกครึ่งก็ต้องมาติดตามชมกันต่อไปมันต้องมีนะสักคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนไทย เตะบอลอยู่ที่ยุโรปนะฮะ ไว้เจอรอบชิงไทยเวียดนามอยู่โถที่ 1 จับฉลากซูซูกิคัพ 2021 AFF นะครับจัดอันดับทีมวางในการแบ่งสายฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปรากฏว่าทัพช้างศึกและดาวทองไม่ได้เจอกันในรอบแรกอย่างแน่นอนครับหลังจากถูกจับอยู่ในโถที่ 1 ร่วมกัน สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF นะครับทำการประกาศโถทีมวางในการจับสลากแบ่งสายฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2021 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอ้างอิงจากผลงานของการแข่งขันในครั้งก่อนปรากฏว่าทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์รายการนี้ 5 สมัยถูกจัดให้เป็นทีมวางในโถที่ 1 ร่วมกับคู่รักคู่แค้นอย่างทีมชาติเวียดนามเดิมทีฟุตบอล AFF Suzuki Cup มีกำหนดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมในปี 2563 แต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั่วภูมิภาคอาเซียนทำให้จำเป็นต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป ซึ่งทาง AFF ได้มีการกำหนดวันแข่งขันใหม่เอาไว้ในระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมในปี 2564 จนถึงวันที่ 1 มกราคมในปี 2565 พร้อมกับปรับปรุงแบบการแข่งขันใหม่ ด้วยการจะยกเลิกเตะแบบเย้าเยือนนะครับเปลี่ยนมาใช้สนามเป็นกลางแข่งขันแทนโดยจะเลือก 2 ประเทศเจ้าภาพแบ่งจากการแข่งขันในรอบแรกส่วนรอบน็อกเอาท์จะแข่งแบบนัดเดียวรู้ผลจนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยโถทีมวางในการจับสลากนะครับฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2021 มีดังนี้โถที่ 1 ไทยกับเวียดนามโถที่ 2 มาเลเซียอินโดนีเซียโถที่ 3 ฟิลิปปินส์เมียนมาโถที่ 4 สิงคโปร์กัมพูชาโถที่ 5 ลาวติมอร์เลสเตและบรูไน สำหรับการจับสลากแบ่งสายฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2021 จะมีขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ทีม ก่อนจะไปแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมในปี 2564 จนถึงวันที่ 1 มกราคมในปี 2565 นะครับ เจอกันรอบชิงนะฮะสำหรับเวียดนาม 5 ประกันหลังโฉมใหม่ของ BG ปทุมล่าแชมป์ไทยลีก 2021 เดอะลาปิดนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดอยู่ระหว่างการเตรียมขุมกำลังความพร้อมลุยศึก ACL 2021 รอบน็อกเอาท์รวมถึงเป้าหมายสำคัญในการล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 ที่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดการท่าเรือ FC ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งสำคัญ หนึ่งในตำแหน่งที่น่าสนใจในฤดูกาล 2021 ของ BG ปทุมนั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งแผงหลังนะครับเพราะตอนนี้ออริลิโอวิลมัสกุนซือใหญ่ของทีมได้ปล่อยผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังออกไป1คนก็คือปิยชนกดาลิสและเสริมเข้ามา1คนก็คือจักรพันธ์ไพรสุวรรณ วันนี้เรามาเปิดโฉมใหม่5ประกันหลัง BG ปทุมเพื่อไล่ล่าแชมป์ 2021 ที่แกร่งที่สุดในไทยลีกซึ่งประกอบไปด้วย วิเตอร์คาร์โดโซจากบราซิล เอนเดรสตูเยสจากเวเนซุเอลา อิฟรานส์ฟันดี้จากสิงคโปร์ ชาตรีชิมทะเลจากไทยและจักรพันธ์ไพรสุวรรณจากไทยครับ สะเทือนทัพช้างศึก พี่น้องซุนซับเบลคืบหน้าล่าสุดอนาคตทีมชาติไทย รูเบนซุนซับเบลนะครับแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษพี่ชายแท้ๆของจุดซุนซับเบลกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมสโมสรเชลซีชุดเยาวชน ตอนนี้ได้เข้าทดสอบฝีเท้ากับมังกรล่วงเงินโปลิสเทโรเพื่อที่จะเซ็นสัญญาค้าแข้งในไทยลีกเป็นครั้งแรกโดยมีเวลาราว 2 สัปดาห์ซึ่งล่าสุดมีรายงานจากรายการฟุตบอล 108 ทางเอเย่นของรูเบนซุนซับเบลปัจจุบันอยู่ที่อังกฤษเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังทำเรื่องเพื่อขอพาสปอร์ตกลับไทยให้กับนักเตะพี่น้องทั้งสองคน ซึ่งก่อนหน้านั้นทางสมาคมฟุตบอลไทยได้ติดต่อทาบทามจูสเบลกองหน้าสโมสรเชลซีเพื่อเข้าร่วมทีมชาติไทยในเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียที่ผ่านมารวมถึงรูเบนซุนซับเบลที่กำลังค้าแข้งที่เมืองไทยแต่จำเป็นจะต้องใช้พาสปอร์ตไทยเพื่อที่จะสามารถส่งชื่อในโควต้าผู้เล่นไทยได้และพวกเขาทั้งสองคนจะสามารถที่จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งหากรูเบนซุนซับเบลไม่ได้เซ็นสัญญากับทางโปลิสเทโรเขาก็จะเดินทางสู่ทีมสโมสรที่ขอนแก่นต่อไป โดยพี่ชายของจูสเบลเขาตั้งใจที่จะเล่นในเมืองไทยในฤดูกาลนี้ตอบชัดเจนว่าต้องการเล่นกับทีมชาติไทยเท่านั้นส่วนอนาคตของจูดเบลไม่ปฏิเสธที่จะเล่นกับทีมชาติไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยสองพี่น้องตระกูลหยาง นี่คือสู่ข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ